ดูเอาทุกคน อ้าวดูเอา ดูเอาเอา เนี่ยกระซิบ กระซิบ กระซิบ กระซิบอยู่นั่นแหละ โอ้ยจักกระซิบหยัง ธนดล นุกธนดลมีแต่แนวว่าวนะคะ ทุกคน เนี่ย ทุกนุกธนดลมีแต่แนวกระซิบ ผู้สาวก็เป็นตาแพง ผู้สาวก็เป็นตาฮัก ผู้สาวก็ฟังดีดีได้ ผู้สาวก็ได้ ผู้สาวก็ฟัง ผู้สาวก็ยิ้มนะคะ นี่แหละผู้บ่าว ผู้บ่าวจอมยุทธ เอ้ย ผู้สาวน่ารักตะมุตะมิ สาวสำน้อย ผู้สาวผมสั้น ผู้สาวน่ารัก อ่ะสะกิดสะกิดสะกิด มานี่มานี่มานี่ อ่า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 กระซิบ ผู้สาวก็หัวเด้บัดนี้ ถ้าเบิ่งได้อะกระซิบอีกยังบ่แล้ว กระซิบอีก แหน่ผู้สาวก็ยิ้มก็หัวอะไรบัดนี้ โอ้ย นุกปาย นุกปายน่ารักมาก อ่า อืม นุกปายน่ารักมากนะ เป็นตัวเองมันดีอย่างนี้แหละลูก ทำตามใจตัวเองเลย เปิดเผยไปเลยลูกเอ๋ย อยากทำอะไรก็ทำลูก ชัดเจนไปเลยลูก เออ เอาเวียนแต่ผู้สาวเด้ อ่ะบ่ไปใส่จักเทือนะคะ ไม่ไปไหนสักเทื่อนะคะ เวียนแต่ผู้สาวอยู่นี่แหละค่ะ เอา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 อีกแล้ว เออ เออเขาไม่ได้เจอกันนานคิดถึงอ่ะคิดถึงกัน เนี่ย น่ารัก น่ารัก